MAYA ONTOur
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น โทร 02 666 9456 02 666 9456
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนในรายการ MAYA ONTOur มาแล้วนะคะ MAYA ONTour มาเจอกันแล้วค่ะ เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ แน่นอนค่ะเราจะพาไปตะลุยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานไหนหรือว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เราจะนำมาอัปเดตนะคะแบบ Exclusive เท่านั้นในรายการนี้ของเราค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปพูดคุยกับสาวสวยนะคะที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถเหมือนกันผลงานการแสดง หรือว่าจะเป็นเรื่องราวความรักเธอก็แบบ happy สุดๆเลยนะคะ และที่สำคัญก็ยังไปพูดถึงงานภาพยนตร์นะคะที่กำลังจะเข้าฉายด้วย จะเป็นเรื่องอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้คุณผู้ชมค่ะสำหรับนักแสดงสาวสวยคนนี้ ที่เธอนั้นเนี่ยปังทั้งเรื่องความรัก และก็เรื่องของการทำงานเลยทีเดียว ล่าสุดนะคะก็มีผลงานใหม่ที่กำลังจะ on air มาให้เราได้รับชมกันนะคะ อย่างสาวมะปรางอลิสานั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่สดใสและก็การแสดงนั้นก็ไม่ธรรมดาจริง ๆนะคะ เรียกได้ว่าเขาเนี่ยได้โอกาสนะคะมาโชว์ศึก ศักยภาพค่ะ เรียกได้ว่าเป็นศึกการแสดงและเป็นการโชว์ศักยภาพที่สำคัญอีกครั้งในฟ้าทานตะวันนะคะที่เป็นละครเรื่องใหม่นะคะที่มีโอกาสได้มาประกบคู่กับพระเอกอิสระป้ายแดงอย่างหนุ่มพอสสรันนั่นเองนะคะ โดยนะคะผลิตโดยทัน เช้ง2561 ค่ะ แล้วก็มี plan ส่งความเข้มข้นทุกอรรถรสของเรื่องนี้คุ้มค่ามากเลยนะคะ ให้ได้ชมทางช่องอมรินทีวี HD ช่อง 34 นั่นเอง ยังไงก็ต้องติดตามกัน ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการออกมาแสดงนอกช่องเป็นครั้งแรกนะคะ แต่ก็ยังคงอยู่กับทางช่องวัน 31 นะ และก็ได้รับโอกาสดีๆนะคะให้สามารถรับงานแสดงในเรื่องนี้ได้ และก็วันนี้นะคะเราจะพาไปพูดคุยถึงบทบาทและก็การทำงานของเธอกันว่า เป็นยังไงบ้าง รวมไปถึงความรักนะคะ ที่ต้องบอกว่าก้าวเข้าสู่ปีที่ 6 แล้วเนี่ยเป็นยังไง ไปฟังจากสาวมะปรางค่ะ
ค่ะก็เป็นการร่วมงานครั้งแรกค่ะ ก็ดีใจตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่ชอตแล้วก็พี่เอสที่ให้เกียรติแบบว่าติดต่อเรามาเล่น
เขาติดต่อไปเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็ติดต่อกันส่งบทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ทางช่องวัน approve อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้มาเล่นค่ะ
อืม อืมความรู้สึกแรกเป็นยังไงบ้างตอนที่แบบรู้ว่าแบบ
อืมก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเราดูละครทางเชนเยอะเหมือนกันนะคะก็เป็นแฟนคลับของละครนี้เหมือนกันแต่ว่าพอจะได้มาทำงานเองก็รู้สึกว่าโอ้ ตื่นเต้นแล้วก็อยากทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พร้อมมากตอนนี้ค่ะ
อืมเราปกติเรารู้จักเชนในทางด้านไหนก่อน
อุ้ยละครเขาแบบแซ่บ
แซ่บทางนี้
แซ่บ ดังละครเขาดังทุกเรื่องแล้วก็สนุก
อืมแสดงว่าเตรียมใจมาสำหรับความแซ่บอยู่
ค่ะ โอ้ยหนูว่าเรื่องนี้ก็เข้มข้นแล้วก็แซ่บแต่ว่าจะแซ่บในแนวไหนก็ต้องแบบต้องมาติดตามค่ะ
อา
นิทานเนี่ยก็จะเป็นคือจริงๆแล้วชื่อเรื่องนี้ฟ้าทันตะวันค่ะก็จะมีฟ้าคือเวหานิทานก็คือนิทานตะวันก็คือคนตะวัน3คนนี้เป็นเพื่อนรักกันค่ะแล้วก็มันก็จะมีความสัมพันธ์ที่แบบผูกพันกันแล้วก็เติบโตกันมาตั้งแต่เด็กแต่สุดท้ายเดี๋ยวเรามีรักสามเศร้าเข้ามาเกี่ยวข้องบวกกับปัญหาทางครอบครัวของทั้ง3คนที่แบบต้องมาเจอกันที่เป็นรุ่นใหญ่มาฟาดฟันกันก็ต้องมาเอาใจช่วยว่าเรา3คนจะผ่านทั้งอุปสรรคทั้งเรื่องครอบครัวแล้วก็รักสามเศร้าไปได้หรือเปล่าค่ะ
อา ดราม่าจัดๆเลย
คิดว่าน่าจะดราม่าเข้มข้นแบบ
อืม
ค่ะ
แหมก็เรียกได้ว่าเป็นการร่วมงานกับทาง Change 2561 ครั้งแรกเลยนะคะสำหรับเธอก็บอกว่าตื่นเต้นมากเลยทีเดียวนะคะ และก็เรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวนิทานนะคะ เธอเนี่ยรับบทเป็นนิทานที่เป็นการเชือดเฉือนปมดราม่าจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยมีการได้รับบทแบบนี้นะคะ หลากหลายแบบนี้เนี่ยมีความกดดันมากมายเพราะว่าปกติเราจะได้เห็นนะคะมะปรางในบทบาทสดใสนะคะหรือว่าอยู่ในซิทคอมคุณผู้ชมคะจะกดดันไหมเดี๋ยวไปฟังจากเธอค่ะ
ก็ตอนนี้เราเวิร์กช็อปกันไปได้สักระยะหนึ่งแล้วค่ะก็เดี๋ยวน่าจะเหลือเวิร์กช็อปอีกสักหน่อยก็น่าจะเริ่มเปิดกล้องค่ะเดือนหน้า
อืม อืมแต่ละคนก็ยอดฝีมือเนาะเราเองก็แบบว่ามาจากทางช่องวันอะไรเงี้ยเราแบบต้องแบบมีกดดันหรืออะไรยังไงไหม
ค่ะ โหยก็ เอาจริงอาจจะเปลี่ยนความกดดันมาเป็นแบบ
อา
พลังในการทำงานมากกว่าเพราะว่าจริงๆต้องดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่เยอะเยอะแยะมากมายนะคะรวมถึงนักแสดงที่รุ่นราวคราวเดียวกับเราพี่พอสหรือว่าพี่เอียงก็คือเขาก็แบบสุดยอดเหมือนกันเก่งเหมือนกัน
อาๆ อืม อืมก็เปลี่ยนความกดดันเออ
รู้สึกว่าพร้อมที่จะแบบไปฟาดฟันแล้ว
เออเออแล้วแบบความแซ่บความอะไรอย่างงี้ล่ะเตรียมตัวรับมือแค่ไหนอะตรงเนี้ย
ตอนนี้เรายังไม่เห็นบททั้งหมดนะคะก็คิดว่า ช่วงแรกๆอะมันเพิ่งจะเป็นการเริ่มเรื่องแต่ว่าก็แซบแล้วคือเริ่มเรื่องก็แซบแล้วคิดว่า
อืม
กลางๆเรื่องน่าจะหนักค่ะ แล้วก็ต้องมาดูว่านี่ยังไม่เดาไม่ออกเลยว่าจุดจบอะจะเป็นยังไง
อืม
ค่ะก็อยากให้ทุกคนมาลุ้นไปด้วยกัน
อืมๆ อืม
อันนี้นี่ love scene หนักสุดไหมเท่าที่เราคิดว่ามีหนักกว่านี้ไหม
ถ้าดูจาก teaser เนี่ย
อืม
ก็หนักอยู่เพราะเราได้จูบผู้ชาย2คน แต่มันจะด้วยเหตุการณ์อะไรแต่มันคงไม่ใช่
อืม
love scene ที่แบบ happy หรอกหนูว่ามันจะมีความดราม่าเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม อืม
ก็ยังไงก็ดูตามบทค่ะ
อืมก็จะเป็นบทที่แบบคนไม่เคยเห็นมะปรางในบทนี้อะเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นอะไรแปลกใหม่ที่ยังไม่มีใครเคยเห็น
อืม อืมอืมอืม
เป็นเคมีใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะเป็นส่วนผสมใหม่ๆก็น่าสนุกค่ะน่าติดตาม
อืมอืม
ในมุมที่แบบเราเป็นนักแสดงแล้วเราได้บทที่หลากหลายอะมะปรางรู้สึกยังไง
ผมก็รู้สึกดีใจนะคะที่รู้สึกว่าเขามองเห็นแล้วก็ไว้ใจเราให้เรารับบทที่ยากขึ้นท้าทายขึ้นให้เราร่วมงานกับคนที่มีฝีมือขึ้น
อืม อืม อืม
คือรู้สึกว่าเราเป็นที่ยอมรับได้แล้วในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือรู้สึกดีใจมากๆค่ะ
อืมอืม มันส่งผลดีต่อเรายังไงบ้างอะในเรื่องแบบการแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นพลังเนาะเป็นพลังเติมไฟให้กับเราในการที่เราไปออกกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม
เพราะว่าการออกกองในแต่ละวันจริงๆอ่ะมันเหนื่อยจริงแต่ว่าพอเราได้มาเจอกับพี่ๆนักแสดงอ่ะ
อืม อืมอืม
สนุกอ่ะหนูว่าสนุก
อืม
อืม
เนาะแล้วเรื่องนี้ก็ยอดฝีมือเนาะแต่ละคน่น่ะ
ใช ก็ รอเลยค่ะ <laughs>
อืม จบไปเนาะลา
ใช่เสื้อชนิดเก้งใช่ค่ะก็จบไปเมื่อธันวาค่ะก็
อา อืม
แยกย้ายลาจอกันไปค่ะ
อืมใจหายไหมคะน้องแบบอืมชะนีน้อย
ใจหายค่ะชะนีน้อยต้องออกไปเติบโตบ้างแล้ว <laughs> ก็ดีค่ะมันเป็นแบบซิทคอมที่เราอยู่กันมานานผูกพันมากอะไรเงี้ยทุกคนแบบสนิทกัน
อืม <laughs> อืม อืมๆ อืม
ก็ใจหายค่ะแต่ว่าความสัมพันธ์ของเรามิตรภาพของเราก็ยังเหมือนเดิม
อืมๆกับบทนี้แบบทำให้เราแบบเป็นที่รู้จักเลยเนาะ
ใช่ค่ะบทนี้แล้วเอาจริงเราก็ไม่คิดว่า
อืม
คนจะจำเราได้เยอะขนาดนี้เพราะจริงๆตัวหลักเขาแบบเป็น3คนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็มีเราเข้ามาแบบนู่นนี่จู้จี้จ้าจ้าด้วยอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณแบบผู้ชมทุกคนที่ติดตามมาตลอด6ปีเนาะ
อา อือๆ 6ป
6ปีใช่แล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าเปิดรับนักแสดงรุ่นใหม่คนนี้ด้วยนะคะ
ี อืม <chuckles>
ค่ะ
อืมเสียดายก็คือจะไม่มีโอกาสได้ดูอีกแล้วอะเนาะมันจะมีแบบ
ปังว่า
ได้อะไรอย่างเงี้ยไหม
ถ้ามีโอกาสพิเศษ
อา
คือไม่แน่ว่าพี่บอยอาจจะแบบว่ามีการ reunion เสือชนีเก้ง
เนี่ย
reunion อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีหนูว่าอาจจะเป็นไปได้นะคะแต่ว่าณตอนนี้เราจบทาง on air ทางช่องวันไปก่อนแต่ว่าโปรเจกต์พิเศษหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวลองติดตามว่าจะมีหรือเปล่าค่ะ
อาก็รอติดตามเนาะ
ใช่ค่ะ
อะ
ก็นะคะได้ยืนยันแล้วนะได้ฟังจากปากเธอแล้วเนาะว่าแบบโอกาสที่ได้รับบท character ที่หลากหลายก็เป็นอะไรที่น่ารักน่าดีใจนะคะและก็แบบว่าแอบเสียดายเหมือนกันนะคะที่เสือชนีเก้งนะแม่โอ้โหอยู่ด้วยกันมายาวนานหลายปีนะคะได้ลาจอไปนะคะแล้วก็เพิ่งจะลาจอไปนะคะซึ่งต้องบอกว่าแฟนคลับก็ยังคิดถึงนะคะทั้งทุกๆคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นมะปรางเอยนะคะหรือว่าจะเป็นคุณแกงส้มนะคะหรือว่าจะเป็นคุณหญิงรัฐานะคะคุณอ๊อฟปองศักดิ์นั่นเองนะคะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะก็บอกว่าก็แอบเสียดายนิดๆเพราะเขาผูกพันกันจริงๆนะคะคุณทีนี้ค่ะจากเรื่องงานเรามาพูดถึงเรื่องราวความรักสักนิดนึงกับหวานใจหนุ่มอย่างคุณโอบนิธิปีนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่6แล้วนะคะความรักเป็นยังไงยังหวานชื่นรื่นรมอยู่ไหมนะคะเดี๋ยวไปฟังค่ะ
ความรักล่ะคะ
รักเหรอคะ
เข้าปีที่
ปีที่6 ค่ะ
ปีที่ 6
พี่หกก็
อืม
โอเคค่ะลุ้นๆกันไปเรื่อยๆ
อืมแต่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเครียดแบบอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะผ่านพ้นปีที่5มาได้
<laughs> ก็จริงๆมันเป็นความเครียดที่แบบ เราไม่ได้แสดงออกแต่ว่าเราก็เหมือนเรารู้อยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยก็หวังว่าเราก็ภาวนาทุกวันว่าจะผ่านไปได้อะไรเงี้ยพอมันผ่านไปเราก็
เออ อืม อืม
เฮ้ยโล่งอะโล่งขึ้นค่ะ
อืมอืมอืม อืมแล้วพอมันเป็นแบบเข้าปีที่6แล้วเป็นยังไงบ้างมันมีวิธีแบบเสริมความรักอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็คงทำทุกวันให้ดีเหมือนเดิม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอะไรที่เราเคย ไม่เข้าใจกันเราก็จะแบบปรับกันมากขึ้น
อืมทุกวันเรื่องปรับนี่น้อยลงแล้วใช่ไหมคะหรือว่ายังไม่อืมๆ
น้อยลงนะเพราะว่าเหมือนกับว่ามันเริ่มมันเริ่มลงล็อกอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่ม เปลี่ยนกันทุกคนเริ่มโตขึ้นอ่ะหนูว่านะ
อืม
โตขึ้นมันก็คุยกันรู้เรื่องขึ้น
อืม
<laughs> ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเรายังจะเอาเรื่องความรักไปอยู่กับเรื่องสายมูอีกเหมือนเดิมไหมเพราะมันทำให้เราเครียดถูกเปล่าเออ
ก็คง อาจจะไม่ <laughs> อาจจะแค่เสริมแต่ว่า
อา
ถ้าจะดูหรือว่าแบบฟันธงกันจริงจังนี่ก็อาจจะแบบว่าขอเมตตาปราณีก็คงจะเลิกเราคงจะไม่ถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อา อาก็ไปมูเรื่องอื่นดีกว่า
ใช่
อา
เรื่องอื่นสุขภาพการงานการเงินอะไรอย่างงี้ดีกว่า
เออโอ
ค่ะ
5 ปี6ปีมัน
เค
blend กันมายังไงบ้างเนี่ยมะปรางกว่าจะได้มาเป็นแบบเวอร์ชันในวันนี้
เออ
ก็ถกเถียงกันเยอะค่ะแบบว่าคุยกันไม่เข้าใจกันก็เยอะค่ะ
อืม อืม
แต่ก็มันเหมือนกับว่าเราก็ปรับกันทั้งคู่มาเจอกันตรงกลางแล้วก็ ผ่านมาได้แล้วเราก็ใช้ชีวิตกันแบบ
อืม
เขาเรียกว่าเราสบายๆทั้งคู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยผ่านมาได้
อือฮึ
ค่ะ
เหมือนเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็แฟนอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่คือของเราเรารู้สึกว่าวัยเราใกล้กันด้วยก็จะเหมือนเป็นเพื่อนด้วยก็เป็นแฟนด้วยอะไรเงี้ยมันก็เฮ้ยมันก็โอเคนะสำหรับหนูนะ
อืม อืม อืมอืมเป็นพ่อแม่น้องเบ
อืม
น้องเบย
มังเบยชื่อเบยเบย
น้องเบย เบยเบยอย่างเงี้ยเออ
ใช่ก็โอเคค่ะดีมาก
อืม อืม
แหมทั้งคู่ก็ต้องบอกว่าจากทริปที่ไปเที่ยวยุโรปล่าสุดกันนะคะก็แบบว่าน่ารักดีนะคะแล้วก็เขามีการปรับจูนกันเรื่อยๆแหละคุณนะคะจนหาทางสายกลางที่เขาใช้ด้วยกันได้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งแฟนน่ารักแบบนี้ก็คืออยู่กันยาวๆยังไงก็ขอให้มีความรัก happy happy ขอให้การงานปังๆนะคะแล้วก็รอติดตามผลงานของสาวมะปรางอลิสากันด้วยนะคะ
MayaOnTour